สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจะถานการณ์วันนี้นะขณะน,นี้นะฮะทุกท่านคงติดตามการถแถลงของสารรัฐมนูญน,นะครับเมื่อสักครู่ผมก็นั่งดูช่อง ทีวีไทยนะฮะ๋อ,อเคเปลี่ยนชื่อเป็นไทยพีบีเอสละเปลี่ยนชื่อกันไปกันมาช่องไทยพีบีเอสเนี่ยอตอนนี้ดูล่าสุดจะเป็นข่าวกีฬาอยู่นั้นคุณผู้ชมที่ติดตามยังไงติดตามชมรายการเราก็ช่วยกันบอกกล่าวนะครับว่าตอนนี้ยังไงฮะเพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยนะครับต้อง11โมงนะฮะแต่เห็นบอกว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยประชุมกันแล้ว แล้วก็มีคำวินิจฉัยส่วนตัวนะฮะส่วนตนนะครับและเสร็จแล้วจะต้องเอาแต่ละคนเนี่ยมารวมให้กลายเป็นคำวินิจฉัยส่วนกลางเออาจะยังคงจะยังูกเพียงมันพิเศ็เนะครับนะฮะเลยยังไม่แถลงอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามดูครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าก็จัดว่าเป็นเรื่องสําคัญอย่างหนึ่งเพราะยังไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจานะครับจะหัวหรือก้อย หรือจะออกอยังไงหลายๆคนก็วิเคราะห์ไปในหลายๆแนวทางนะครับก็ว่ากันไปะก่อนที่จะว่าเรื่องของเราทนะ่านผู้ชมครับโดยินิวพาดหัวข่าวนี้ฮะอันนี้น่าพูงปิติมากๆครับในหลวงสเสด็จออกวังไกลกังวลห้าธันวานะครับมหาสมาคมตาสิบหกพันษะารนะฮะทหารเฝ้าถวายสัตว์นะครับวันนั้นวันที่5ธันวานะครับ ทันใดอยู่แถวหัวหินนะฮะขับรถจากกรุงเทพไปหัวหินท่านผู้ชมข้าถนนสะดวกเดินทางสบายเวลา10บนาฬิกาสานาทีนะครับจะเสด็จออกณท้องพระโงรงศาลาลาดปัญชาสมาคมวงังไกกังวลน,นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการเฝ้าทูลอละทุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงค,คลทหารก็ร่วมถวายคำสัตย์ปฏิญ,ญาณ วัศนวิทยุก็น่าจะถ่ายทอดพระราชพิธีสําคัญนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ชมพระบารมีโดยทั่วถึงกันนะฮะมาดูแารระชบ,บับทีช่ไนหะเขาก็ต้องมีการทุกอันละครับคุณผู้ชมฮนะแนวทางการตัดสินของสารรัฐมน,น,นูนี่นะนคุณผู้ชมทุกคนจะได้ชมจากรายกินาน,นี้แล้วผมจะให้ดูต่อให้ดูอีก ข้างบนนะครับหัวมุมนะฮะไม่ใช่เลยหัวมุมนี่ครับหัวมุมนะแนวทางคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูนแก้ไขรัฐมนุนที่มาของสบนะครับหนึ่งยกคำร้องเพราะไม่ขัดนะรัฐรมนูนนฮะสองขัดรัฐรมนูนสั่งเลิกการกระทําเนื่องจากเห็นว่ากระบวน การในการดาเนินการไม่ชอบเช่นเสนอยติที่ไม่ใช่ร่างเดิมเสียบบัตรแทนการส่งผลให้เป็นโมฆะอาจส่งผลสามแนวทางหนึ่งซ้วิุทธภัณฑ์เมืองเพิ่ถอนสิตลือกตั้งหัวหน้าพักกรรมการบริหารพักที่ถูกุกเป็นเวลาห้าปีสองสั่งขอดถอนสสสวสามร้อยสิบสองคนผู้เสนอร่างหรือไม่มีผลลงโทษสมาชิกสภาและสามสั่งดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องเดี๋ยพิ่งมึนหัวครับ <c oughs> อ่ะตอนเราจะเข้าเรื่องนี้ต่อเนี่ยก็มาดูการชุมนุมเมื่อวานเนี่ยแม้ของไทยรัฐนะครับเขาเอามาเปลี่ยเทียบกันเลยนะฮะที่รัชมังคลาพิเศษหนึ่งงานนะครับแล้วก็วันนี้ฮะที่ราชด,ดำเนินนะครับก็ <c oughs> เก็มีภาพจากคุณผู้ชมหลายๆท่านนะฮะที่เขาส่งมาให้ทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะ เราก็มีเซลกันบ้างน,นะครับมีลุ่มบนนะฮะจะสังเกตเมื่อวานเนี่ยปกติแล้วกล้องทีวีเสื้อแดงนะครับเขาจะมีกล้องเค้นสูงนะเขาจะถ่ายถ่ายวูเพื่เห็นเขาไเยอะครับอันนี้เมื่อวานนองสายยังมาไม่ทันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอยูร่รเปล่านี่ฮะนี่มีสนามเฉียวเฉียวนะครับ แล้วผมขำอะไรเลยครับคุณผู้ชมฮะผมขำมันนี้ฮะเดี๋ยวให้ท่านดูฮะหาจริงๆหาโคตรโคตรคืออะไรนะไหมครับคือการแจ้งตัวเลขผู้ชุมนุมเวลา19.40นอนจากหน่วยงานความมั่นคงนะฮะเขาบอกลาดนเนินึ่งพัน้่ินซ้ายหนึ วัฒวานสิบแปดคนรปชหกหมื่นห้านะผมผมผมว่าประเทศนี้ที่มันเดินต่อไปไม่ได้เนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันมีการรกจัดการที่มันเฉลี่ยเฉลี่ยอย่างเงี้ยสธ่ไอชนาธิรแทะฉงคลาเนี่ยนะเต็มที่มันยะเข้าไม่ถึงหกหมื่นเลยแล้วผมสายผมว่าเป็นโรคเนี่ยครับโรคตาแดงครับ คือไปเห็นไม่อัศจรรย์นะฮะเกลือข้างบนเนี่ยมันได้คนนะฮะมันคืออัศจรรย์นะครับุณผู้ชมมาให้ดูันี้ฮะเนี่ยจี่อยู่ใ,ใกล้เนี่ยมันคืออัศจรรย์นะฮะเลยนะละนักษณะเนี่ยมันก็เบ๋อบลเนีฮยเนี่ยโล่งอะไรเีอะคือมันก็มีแน่นอยู่หน้าเวทีนะครับนะแล้วอย่าไปแซวเขามากเออเมื่อก็อย่าไปเรียบเทียบกันเลยนะครับแต่คําถามคืออยากให้ วิธีการรายงานของหน่วยงานราชการน่ะคือมันไม่มันจะเลิกเลิกเฉลี่ยอะไรอย่างงี้ไดทีนะทำให้อะไรรู้ไหมทําให้เออเออเอ,เอคนที่มันต้องเป็นคนบริหารประเทศอะ่ะเพราะมันถูกเฉลี่ยอยู่งี้ตลอดเวลาเนี่ยนะมันก็เลยไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรไงนี่ออกไหมเพราะบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปเดินที่ม็อบเพราะเป็นคนดังแก่อันหนึ่งคือไปไม่ได้ ว่าเขาจะให้เลขห้าให้ตลอดเวลาไงเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่เลขห้าเลขเลขเ,เปลี่ยนไม่เอกไม่โทรเป็นไม่เอกเ,เดินไตคงคงเดินสถาบาันทานะครับเนะี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะถามผมนะผมคนไม่ดานผมไปเดินดูทุกบอกบ่ยบ,บอกได้ด้วยใจเที่ยงธรรมนะครับผมก็เลยรู้สึกสมเพศประเทศอะไตรงเนี้ยครับนะฮะว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเนาะไอ้ปักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองให้มันบริหารประเทศเนี่ยนะมันก็เลยไม่ได้รู้ความเป็นจริง อย่างแท้จริงว่าเออจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผูคนเขาออกมากันมากน้อยขนาดไหนนะครับอืมอ่ะก่อนที่จะคุยอย่างอื่นมันต่อดูซิว่ามีอะไรกันอีกเรายังไม่เบรกเหฮะเบรกหรือยังตกลงระเบรกห้าสิบใช่ไหมอ่าเบรกแล้วใช่ไหมครับอ่ะวันนี้เมื่อระเบรกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมฮะเราก็คงจะคุยเรื่องสาระธนูญกันเนี๋ยะครับแล้วก็มีข่าว ่วนนิชากรรมกทมฮะแมเวลามีการชุมนุมแล้วมีข่าวมีตลอด <g ül> นะฮะเขียนลเขียนเสือวัวกลัวครับนะครับ,นะรบเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาเปิดสายกันคุณผู้ชมที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดนะฮะก็ติดตามชมด้วยแล้วก็โทรมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับเดี๋ยวเราเวกสักครู่นหนึ่งครับ